สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้อยู่กันในช่วง เอ้ย กดอัดแล้วโอเค นึกว่ายังไม่อัดนี่เรียบร้อยเลยนะ <laughs> นะฮะ อ่ะ ตอนนี้อยู่ในช่วงอันผลาญเงิน นะฮะ ผลาญเงิน 20 บาทวันนี้ <laughs> มาดูครับ 20 บาท ผมได้มากี่ Robux ครับ ทุกคนจะตกใจ ใช่ครับ 20 บาท 20 บาท 20 บาท ผมได้มา 320 Robux อีกหนึ่งนี่ไม่เกี่ยวนะ อีกหนึ่งนี่ของผมเติมไว้ก่อนหน้านี้นะ อันนี้คือผมเติมกับ ร้านของผมเองนะฮะ หยอก คือต้องบอกก่อนนะครับว่าร้านผมเนี่ย ก่อนที่ผมจะมาขาย rate เนี้ย อ่ะ อันนี้เป็น rate ใหม่นะ ใครที่อยู่ในดิสผมจะรู้นะครับ ถ้า rate ก่อนหน้านี้ ราคามันจะมากกว่านี้ไอเฉพาะตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะนี่ผมลืมนะฮะ ลืมเอาออกนะ <laughs> นะครับ rate ก่อนหน้านี้มันจะมากกว่านี้นะ จะแพงกว่านี้ ซึ่ง จาก 35 จะเป็น 37 มั้งถ้าจะไม่ผิดนะ แต่ตอนนี้มันลดนะฮะ มันลดยับยับเลยนะถามว่าทำไม เพราะแต่ก่อนผมก็เติมกับอีกร้านหนึ่ง แต่ตอนนี้ผมเติมด้วยตัวเองแหละนะฮะ อ๋อ ลืมบอก ผมมีกิจกรรมมาให้นะฮะ ถ้าคลิปนี้นะครับ มีคนดู 1,000 คนขึ้นไปอ่ะ คนกดใจ 20 คน นะครับ เอ้ย กดไลค์ 20 คนพอนะ ผมจะแจกสูตร กด Robux ในดิสในช่องประกาศเลยนะครับ ไม่ต้องไปแชร์ ไม่ต้องไปซื้อยศนะ ตอนนี้ร้านผมก็มีบริการซื้อยศ 2 ยศนะครับ VIP โปรแกรมนะฮะ ก็จะมี สูตร Robux ให้นะ เดี๋ยวไปเพิ่มให้นะฮะ ตอนนี้ยังไม่เพิ่มนะ มาคิดในคลิปนี้แหละนะ อ่ะ เอาเป็นว่าถ้าคลิปนี้คนยอดวิวถึง 1,000 วิวพอ นะช่องเราเล็กๆ แล้วก็ มีคนกดไลค์คลิปถึง 20 คน เดี๋ยวผมแจกสูตรกด Robux เอาไปทำธุรกิจต่อได้เลย นะครับ หรือคุณจะเสีย 20 บาทมาเอาก่อนใครก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมไปเพิ่มให้นะ จบคลิปนี้เราเพิ่มให้เลยนะ นี่ครับ ปกติ 320 Robux ถ้าเติมกับ Roblox เองนะฮะ จะประมาณเท่าไหร่อ่ะ100 กว่า 200 ได้ไหม ประมาณนั้นเนาะ ประมาณ 180 หรือว่า 200อ่ะตีเป็น 200 แล้วกัน 100 กว่า 106 150 แล้วกัน150 ตีเลขกลมๆนะจริงไม่ใช่หรอก นะฮะ วันนี้ผมได้ร้านที่จะเติมแล้วผมมีของที่จะเติมแล้วซึ่งเป็นของที่มัน ปัญญาอ่อน <laughs> นี่ครับแต่ผมชอบอะนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับมันอยู่ในกลุ่มนะ ซึ่งกลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มที่เขาสอนทำ อะไรวะ มันเป็นไอเทมนะที่เราสะพายอะไรกันอย่างนี้แหละใน YouTube ซึ่งผมไปดูมาแล้ว ผมก็กำลังจะทำนะครับในกลุ่มผมเนี่ยแต่ว่าขออนุญาตศึกษาก่อนนะครับนะ มีโมเดลที่ปั้นแล้วแต่ก็ขออนุญาตศึกษาไปก่อนนะ อยู่ไหนวะ <laughs> อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนนี่กลุ่มนี้ใช่ไหม GUY ใช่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  นะนี่นะครับ มันคือ UGC มันคือไอเทมแบบเนี้ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยไอเทมแบบหมวกลูกเสือเนี่ยไอเทม 3D ในเนี้ย เดี๋ยวผมลองเปิด Google ก่อนเปิดได้ไหม บางทีคอมผมก็มันเก่าแล้วนะครับมันก็เปิดไม่ค่อยได้นะ บางครั้งอ่ะ ไอ้หนุ่มทรงแช้งมันแสงทรงเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ลืม ได้ไหมเนี่ยไม่ได้แน่เลย ไม่น่าได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยเราบอกเลย โอ้ย นี่นะผมลืมอุ้ยเปิดได้แล้วเว้ย เนี่ยครับเราเติมเกมเราไม่ได้มีแค่ Roblox นะครับใครที่อยากเติมเกมอื่นเราก็มีนะ อยู่ไหนอยู่ไหนด้านบนด้านบน อ๋อด้านล่างเหรอ <laughs> นี่นะครับเรามีบริการนะครับเกม Free Fire โอ้ยแป๊บหนึ่งครับค้างครับ <laughs> ครับเกม Free Fire นะครับ โอ้โหอ่ะ นี่ครับราคาถูกถูกนะร้านผมเนี่ยโอ้โหไม่คิดว่าทำไมจะถูกได้ขนาดนี้นะ Free Fire Roblox นะครับ ROV นะ ROV นะเกมอื่นๆนะครับ หลายเกมนะบัตรกาลีนงกาลีน่านะฮะนี่บัตรกาลีน่าแล้วก็มี นะครับ ในโต นู่นนี่นั่นเรามีหมดนะครับในตรงในโตนะครับ บูทเซิร์ฟแล้วก็มี นะ นี่ส่งงานบูธโอ้ยจริงๆมีอีกแต่ผมลืมเอามาส่งแล้วเนี่ย อันนี้ บอทมันนะเอาจริงๆมันต้อง สำเร็จ1/2บูธนะ เอ้ย2/2บูธมันนะแต่ว่าบูธอะครบ อ่ะ เราพ้นเรื่องนี้ไปก่อน มาแล้วโอ้โหช้ามากครับพี่ ผมจะ <laughs> ที่ผมเปิด Google เพราะผมจะลากมาใส่ในนี้นะ โอเค สิ่งแรกที่ผมจะเอา ก็คือ กองยาวครับ ใช่ครับผมอยากได้กองยาว คือแบบมันน่ารักมากอะผมเอาไปลองใช้แล้วนะ เดี๋ยวค้างมากเลยว่ะคือแบบมันไม่ค่อยดีนะครับ เน็ตบวกคอมด้วย <laughs> เน็ตและคอม ตอนนี้มี 321 Robux โอ้โห ในราคา 20 บาท เอ้ย ลืมบอกว่าผมได้มาได้ยังไง คือไม่ใช่ว่าผมไปซื้อเติมร้านตัวเองนะ ก็คือว่าคือก่อนหน้านี้จำได้ไหมที่ผมบอกว่าผมซื้อจากอีกร้านนึง ซึ่งอีกร้านนึงนะครับ เขาจะมีโค้ดให้ ร้านเราก็มีนะฮะสำหรับคนที่เติมนะ เขามีโค้ดให้นะครับ ผมก็เก็บโค้ดมาเรื่อยจนเก็บได้ เติม 320 โลนะฮะ ราคา 20 บาท ผมก็เรียบร้อยดิเติมดิครับ รออะไรล่ะเก็บไว้ทำไมใช่ไหม นะฮะ แต่ผมก็ไปอุดหนุนเขาบ้างนะบางทีอะ เช่นพวก เกมบางเกมอะนะที่ผมไม่ได้เปิดเนาะ ทำไมมันเขียน 2D นะ จริงๆมัน 3D นะเว้ย นี่ผมชอบมากเลยอะแบบมันกระจิ๋วเดียวแต่มันน่ารักกว่า แต่ว่ามันไม่เหมาะกับอวตารผมนะ เดี๋ยวผมค่อยเปลี่ยนอวตารได้นะ แต่ชอบ ทำมาอีกได้นะ ผมชอบมาก ปิดโรบอกนี่ไปเลยก็ได้นะ ช่างมันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้นะครับ กดซื้อเลยครับ ผมเอาเลย ผมชอบครับ อันไหนผมชอบผมซื้อหมด ไม่หยอกหยอกหยอกเล่นนะ ผมก็ไม่ได้มีเงินเยอะ <laughs> หยอกเล่นนะเมื่อกี้ที่พูดไป โอ้โห เน็ตแบบหมุนติ้วติ้วติ้วเลยนะ โอเค นะครับ ได้ละ ได้กองยาวมาละ เอ้ย เห็นหนังกอง เอ้ย เหมือนจริงเก้ย เหมือนจริงเลยนะ ต่อมาครับ ผมจะซื้อเป็น พระสงฆ์ <laughs> แล้วมันเอาง่ายคือบาทนั่นเองนะครับ บาทพระนั่นเอง เดี๋ยวลองสวมหน่อย อันนี้ผมยังไม่เคยลองสวมทีนะ ไหนลองสวมหน่อย รอก่อน เฮ้ย ได้เลยนี่ โอ้ โอเคเลย สวยงามครับ ได้เนี่ย ผมมีชุดพระอยู่ด้วย ซื้อดิ รออะไร ซื้อเลย หลายคนอาจจะคิดว่า เอ้ย มึงซื้อไปทำเหี้ยอะไรวะ เปลืองเงิน เปลือง Robux เปล่าๆ ก็คือ ผมอยากได้ครับ แค่นั้นเลย เปลือง Robux แล้วไงอะ ใช่ไหม เราอยากได้เราก็จัดไปดิ ถูกต้องป่ะ นะ จะทำโดย โอเคไปที่กลุ่มเขาแล้วกันนะเข้าในเว็บไซต์จริงเข้าในเว็บไซต์ตั้งแต่แรกก็ดีอยู่แล้วไปเข้า Roblox ของทำไม ใช่ไหม ต่อมาครับเหลือน่าจะสุดท้ายแล้วที่เหลือผมก็จะหาดูเองแล้วว่าอยากได้อะไรเพิ่มเติม นั่นก็คือตาลปัตรเดี๋ยวตาลปัตรผมไม่เคยดูผมจำได้บาทอ่ะผมเคยดูผมเลยเลือกแต่ตาลปัตรไม่เคยดูดูก่อนว่าสวยไหม ไม่สวยค่อยว่ากัน ผมชอบมากตาลปัตรอันเนี้ยว่ามันสวยนะ โอ้โหมันเป็นสะพายอ่ะ ไม่เอาละโอ้โหมันเป็นสะพายอ่ะทุกคน ผมไม่ชอบอ่ะเวลามันเป็นสะพายอย่างเงี้ย เห็นไหม ตาลปัตรมันไม่ควรนำมาสะพายจริงไหม เอาจริงผมก็เคยเห็นนะที่เขาสะพายอ่ะพระสะพายตาลปัตร แต่ผมไม่ชอบไงแบบเนี้ยคือมันไม่ค่อยสวยเอาจริงถ้ามาอยู่ด้านหน้าแล้วทำแอนิเมชันถือนะจะดีมาก เสียดายจัง เอาอย่างอื่นอุ้ยศาลไหม ศาลนี่ผมดูแล้วโคตรชอบอ่ะบ้านไทยวิญญาณโรบอก ผมชอบมากอันเนี้ยผมไปดูแล้ว กระติบข้าวเหนียวเอาป้าทุกคน แคนนี่ผมดูแล้วไม่ชอบ นะอุ้ย แต่จริงๆอ่ะผมเอ้ยมันไม่ใช่แคนมันคืออูฐปะ ไม่รู้อ่ะไม่ใช่เขาเรียกอูฐอูฐอะไรผมขออภัยด้วยผมไม่รู้จริง แต่ศาลเนี่ยผมเอาแน่ผมมันจะอยู่ข้างๆเราด้านหลังเรานะครับมันจะตามเราเหมือนสัตว์เลี้ยงอ่ะอ่ะ นี่เอ้าไม่ใช่ด้านหลังนั่นค่ะ โอเคมันก็ดีมันสวยผมชอบ นะเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวถ้าอันอื่นไม่มีเราก็จะเอาศาลนั่นแหละ น้ำฟ้ากล่องน้ำฟ้า มันอยู่ยังไงวะ อ๋อเดี๋ยวเราต้องซื้อเสื้อด้วยไม่เป็นไรเสื้อค่อยว่ากัน พระไม่ทุกคนพระ พุทธรูปเงินไทย 3.0 เอาวะ มันดูสวยมากอะ มันจะเหลือหลายโลบักมากเลยเนื่องจากผมไม่ได้เอาไอตัวตาลปัตรเมื่อกี้เนาะ ลองใส่ดูสิ เว้ยแต่นี้ดูสวยกว่า รู้สึกว่านี้สวยกว่าไหม แต่มันคนละกลุ่มกันแล้วก็ได้เนาะหรือเราก็ไม่ได้จะแบบตั้งใจมาอุดหนุนเขาขนาดนั้นเนอะ อันนี้ไม่ค่อยสวยวะเอาอันนี้มาแทนแล้วกัน อันนี้ผมดูแล้วน่าจะสวยมั้ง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 ก็คือพระ <laughs> ปัญญาอ่อนแล้วกู คนนี้เขาทำแต่รูปเอ้ยเขาทำแต่พระปะเนี่ย เดี๋ยวลองสวมดิ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง ฮอ ก็ได้นะ เอาแล้ว อ๋อ น่าจะที่อวตารผมละ <coughs> นะ เขามีกลุ่มไหม จะทำโดย ใครอะ เดี๋ยวนะ จะทำ เนี่ย ผมไปดูที่เขาเป็น น่าจะบุคคลอันเนี้ย ไม่ใช่กลุ่มนะ FC Net D เอ้ย กลุ่มเดิม โอเค ผมน่าจะเอาสารแหละ เดี๋ยวมาดูกันต่อก่อน ใจเย็นๆ นะ กดถัดไป อุ๊ย เพราะมันยังไม่ค่อยชอบนะ แต่เดี๋ยวดูไว้ก่อนนะ เผื่อสงกรานต์ สงกรานต์เดี๋ยวเจอกันนะ ฟ้าเอ้ย ติดลิขสิทธิ์ล่ะ อุ้ย อยากร้องเพลงติดลิขสิทธิ์ โอ้โห มาดูกัน เฮ้ย แม่งโคตรได้เลยเว้ย แต่มันเสียดายที่ว่าอวตารผมมันเป็น R6 นะ นี่เขาน่าจะทำให้ R15 นะครับพวกเนี้ย นะ โอเค ได้นะ แต่ว่า R6 บางอันใช้ได้ครับ <coughs> นะ เอาจริงแผงลอตเตอรี่เนี่ย ผมว่ามันอาจจะได้ก็ได้นะเว้ย ไหนดูหน่อยดิ ไอ้แผงลอตเตอรี่เนี่ย อ๋อ แบบผมจะไปเดินขายลอตเตอรี่ใน map Blox Fruits อะไรเงี้ยเหรอ <laughs> บี้ลอตเตอรี่ ไหนดูหน่อย โห มันดูไม่เข้ากับ R6 อะดิ มันไม่เข้ากันเลยกับ R6 คนนี้อะ คนละคน อันนี้คือเผาเงิน 20 บาทหายไปทีละนิด <laughs> คุ้มนะ แต่ร้านผมคุ้มกว่าร้านเขาแน่นอนนะ ไม่ต้องห่วง เอ้ย อันนี้มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ มันมีแค่ตัวเนี่ย ไม่สวย ไม่สวยจริงๆ ไม่สวยเลย อยากได้ลอตเตอรี่อ่ะ แต่อยากได้เป็น R6 อ่ะ มีไหม มีใครแนะนำได้ไหม เดี๋ยวเติมเพิ่มเลยนะ ถ้ามีคนแนะนำมาให้แล้วมีอ่ะ แบบสวยๆนะ ขอแบบสวยๆสำหรับ R6 โดยเฉพาะเลยนะ เกลือไหม ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย นี่เกลือไหมโคตรเหลี่ยม นี่แหละ ก็คล้องคอด้านหลังอยู่ หรือว่าผมใส่ชุดดำเลยมองไม่ค่อยเห็น เอาสักอันนึงเนาะ เอา 1.0 แล้วกัน เพราะว่าไอ้ 3.0 ผมรู้สึกผมใส่แล้วไม่ค่อยสวยว่ะ ผมใส่แล้วไม่ค่อยสวยว่ะ 3.0 อ่ะ ถ้าอันเนี้ยผมไม่บั๊กนะ มันไม่บั๊กตัวออกบั๊กไหม ไม่บั๊ก อันนู้นก็ไม่บั๊ก ลองสวม อ๋อ มันไม่บั๊ก มันคืออันนี้ อันไหนสวยกว่า รู้สึกไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ โอเคครับ เอาวันนี้ <laughs> กดเดี๋ยวไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะเอาบ้านยานก่อน เดี๋ยวเราไปหาอย่างอื่นก่อน สองอันนี้เล็งไว้นะ สองอันนี้เล็งไว้นะ สองอันเนี้ย คือวันนี้ Robux ผมต้องหมด แค่นั้นแหละ นะ เอ้ย นี่ไงชุด เอาชุดแบบไหนดี ผมชอบแบบเหลี่ยม คือแบบนี้ แบบนี้ไม่ชอบ แบบนี้ไม่ชอบ อุ้ย อันนี้ดีกว่า อันนี้ผมชอบ แต่เขาไม่มีกางเกง ซึ่งกางเกงเดี๋ยวผมไปหากางเกง ลายดอกของคนอื่น หรืออาจจะเป็น ขากล้วยอะไรเงี้ยนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เขามีไอ้ที่เป็นตรงมือไว้ทำไมวะ นาฬิกาเหรอ ไม่รู้ แต่ที่รู้ผมจะเอาไปใส่กับกองยาว นะฮะ กดซื้อเลย ซื้อเลยตอนนี้ โอเค อุ้ย 222 นะ เงินเหลือ กดปิดไป นะฮะ เอ้ย ผมเห็นหมวกชาวบ้าน ผมว่าสวยนะ อันนี้พูดจริงๆนะ ผมว่าสวยนะ หมวกชาวบ้านอ่ะ ผมว่าสวยมาก จริง หมวกชาวบ้าน นะครับ แต่อาจจะต้องเหลือไว้สัก10โลแล้วกัน เอาไว้สำหรับซื้อชุดนะ ในอนาคต มังกรหัวโคโด พี่ครับ มันคืออะไรนะ แต่บอกเลยร้านนี้ของดีเยอะ มีแต่ของสวยๆ พวกเนี้ยน่าสนนะ แต่ว่ามัน <laughs> 116 ตาลปัตรอะ เสียดายตาลปัตร เนี่ย ผมบอกนะ หมวกนะ ไม่รู้ว่าไหนสวยกว่า หมวก V1 กับ V2 แต่ผมชอบ อะ ลองเอาไปเทียบ ชอบ V2 นะ หมวกฟางนะครับ ลูฟี่นะ <coughs> ลองสวม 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 ไอ้เหี้ยหมวก KFC ก็ได้นะ อ่ะ ผมนี่ไม่เกี่ยวนะ ผมค่อยลบออก ก็ได้นะ อันเนี้ยก็สวยอยู่ แต่รู้สึกชอบอันนี้ เอ้ย ไม่ค่อยชอบ แล้วลายมันดูไม่สวยเลยนะ อันนู้นดูสวยกว่าเยอะเลย แล้วดูก่อนอย่าเพิ่งตัดสิน อันนี้ดูทรงสูงกว่า เอาอันนู้นแล้วกันเนาะ เอ้ย นี่มันใส่ทั้งหัวไหมวะ ผมว่าต้องเอาอันนี้แหละนะครับ เป็นการเซฟเอาไว้ก่อน ถอดออก อันนี้ผมกลัวใส่แล้วมันจะบั๊กอะดิ เดี๋ยวนะ ไปแก้ก่อนนะ เดี๋ยวผมแก้แป๊บหนึ่ง ไปเอาผมออกแป๊บเดียว อ๋อต้องไปอวตารใช่ลืมขอโทษ เดี๋ยวต้องเอาผมออกก่อนโอ้ยคลิปนี้ยาวมากเลยใช่ไหมเนี่ย18 นาทีว้าวใช้ได้อยู่ เนี่ยจริงๆลักษณะร่างมันปรับได้นะ ผมต้องเอาหัวออกนี่ เอาผมออกไม่ใช่เอาหัวโอ้โหโล้นเลย คือไอ้โล้นเลยนะไอ้โล้น V2 เลยนะ เอาต่อ มาลองกันครับรอบนี้ ว่าจะได้ไหมสวยไหม อยากได้สีชมพูอันนี้มาก นั่นไงแล้วได้ไง แล้วปัญหาคือมันได้ไงก็เอาดิเอ้ยมันเหมือนเหลือหัว เดี๋ยวลอง V2 ลอง V2 ก่อน V2 ดีไหมถ้า V2 ดีผมก็ต้องเอา V2 เพื่อความดีนั่นเองศีรษะผมไม่ได้ใช้อันนี้ ถ้ามันเหมือนกันผมก็จะเอา V1 ผมชอบ V1 แต่ V2 ดูดีกว่าว่ะ เฮ้ยไม่ใช่เหมือนกัน V1 ดูดีกว่าด้วยซ้ำถ้าเรามองอย่างนี้ ใช่ครับกดซื้อไปเอา V1 อันนี้ใครไม่ชอบยังไงแต่ผมชอบนะ กดปิดไปเลยนะอันนี้โอเค อวตารก็ปิดไปเลยเนาะ ก็หมดแล้วนะของร้านนี้ที่ผมอยากซื้อเพราะว่ามันไม่ค่อยมีแล้วเนาะ อ๋อเหลือนู้นลืม ไอ้แพงตัวนี้ไม่รู้ได้ซื้อไหมเดี๋ยวดูอีกทีนึงเพราะเหลือไม่กี่โลบักแล้วนะ เดี๋ยว140ไหมเมื่อกี้ร้อยเท่าไหร่122ร้อยเท่าไหร่วะเดี๋ยวรอดูก่อน144 144เนาะ น่าจะพอหรือเปล่าเอ้ยมัน110ไม่พอว่ะ47เหลือเยอะเลยเอ้ยเหลือน้อยอ่ะ แต่ผมก็จะเอาวันนี้อ่ะทำไมมีปัญหาป่ะ คือชอบอ่ะ เฮ้ยอ๋อเหลือเยอะ อ๋อเราใช่ลืมโอเคมันจะไม่เหลืออะไรเลย โอเคซื้อละ เดี๋ยวรอมันรีนะครับน่าจะเหลือทั้งหมด100เหลือ30กว่า36เหรอ ผมงงอ๋อเหลือ28เหลือ28ครับซื้อใหญ่ได้บ้าง เดี๋ยวผมไปหาซื้อชุดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปหาชุดก่อนแล้วผมจะมาเปิดให้ทุกคนดูนะ หากางเกงไม่ใช่ชุด อ่ะโอเค ผมคิดว่านะครับที่เหมาะสมที่สุดตอนนี้น่าจะเป็นตัวนี้นะ <coughs> ขออภัยฮะ โจงกระเบนตัวนี้ นะที่มันมีสีฟ้าๆนี่น่าจะเป็นผมเดา น่าจะเป็นเพราะว่ามัน เป็นสีขาวปกติต้องเป็นสีขาวนะนี่มันน่าจะอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวซื้อแล้วก็เดี๋ยวไปลองกันผมซื้อเลยอะไม่กลัวเอ้ยเดี๋ยว แต่ใครที่มีกางเกงที่มันเหมาะกับชุดนี้บอกได้หรือว่าเป็นโจงกระเบนที่สวยกว่าอันนี้บอกมาได้แล้วก็คือส่งลิงก์ไว้ก็ได้ ได้ description ใช่ไหม description นะเขาเรียกคอมเมนต์นั่นแหละ หรือจะทักที่ส่วนตัวมาผมก็ได้นะ มีสวยกว่านี้นะครับแล้วใครที่อยากให้ผมลองซื้ออะไรก็บอกได้ขอราคาไม่แรงมากนะ ถูกนะครับขอถูกๆเฮ้ย203คนชอบเยอะนี่หว่า อ๋อนี่เขาทำเกี่ยวกับไทยโดยเฉพาะเลยใช่ไหมเนี่ย อ๋อเขามีร้านค้าของเขาด้วยเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับจะได้อุดหนุน นะเท่าที่ผมดูอันนี้ก็5 Robux มาตรฐาน ชุดพวกเนี้ยชุดเสื้อกางเกงเนี่ย5 Robux คือมาตรฐานนะฮะ โอ้มีชุดอีกี้มันเป็นสกอยด้วยเว้ย นี่ไงโจงกระเบนอุ้ยนี่ไงโจงกระเบนมีหลายอันเลย นะครับโจงกระเบนมีหลายอันเลยนะฮะเดี๋ยวนะ1 2เมื่อกี้ผมเอานี้ไปใช่ปะ ผมได้ 5ตัวนะ28โลเนี่ยได้5ตัว ก็1 2 3อันนี้ไม่เอานะ4 5อุ้ย5ตัวพอดีเลยถ้าเอาหมดนี่ แล้วเป็นราคามัน ราคาไม่แพงด้วยอุ้ยพวกนี้ก็น่าสนนะ เดี๋ยวผมมาทำคลิปแม่แบบสบายโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ย อ๋อมีแค่นี้มีแค่นี้อุ้ยแต่โจงกระเบนอะผมเอาหมดเลยดิอุ้ยอยากได้อยากได้ อยากได้นี้ เอาอันไหนออกได้บ้างอ่ะ ไปดูก่อนอันไหนไม่ค่อยสวยอันนี้ไหมอันนี้ไหม อันนี้มันเหมือนเบาไพร่ไปหน่อยเนาะ ใช่ไหม ดูแล้วเหมือนเบาไพร่นะ หรือว่าเอาอันไหนออกคือไม่อยากเอาอันไหนออกเลยของมันสวยอะ แต่ผมอยากได้สีม่วง โอเคโอเคเอาอันนี้ออกไว้แล้วกัน1 2 3 4 โอเคครับ ก็เอาไว้5โลนี้ ผมอยากได้อีก2โลอ่ะ คือมีร้านไหนรับเติมไหม <laughs> 2โลบัคนะ สีม่วงมา อุ้ย ขอโทษ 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 ผิด ทำผิด จงกระเบน อันนี้สีอะไร อันนี้สีอะไร เดี๋ยวดูก่อนนะ อันนี้สีอะไร อันนี้น่าจะเป็นสีเขียวปะ สีเขียว อันนี้สีอะไร สีน้ำเงิน อันนี้สีเขียวอ่ะ อันนี้สีอะไรอ่ะ มันมีสีอะไร สีเขียวมี2อันเหรอ สีเขียวไหนสวยกว่า อันนี้เขียวผู้หญิงใช่ไหมเนี่ย ผมว่าอันนี้เขียวผู้หญิงได้เลย ใช่ อันนี้เขียวผู้หญิง ไม่เอา งั้นเอาสีนี้กลับมาได้นะ สีม่วงเพิ่มไปด้วยนะ สีม่วง จงกระเบน สีน้ำเงินเราเอายัง มีแล้วนะ ใช่ไหม 1 2 3 4 5 ส้ม เขียว เนี่ย น้ำเงินมาแล้ว ผมเอาทุกสี บอกให้ เฮ้ย ทำไมสีน้ำเงินมองไม่ค่อยออกเลยวะ หรือว่ายังไง มันจงกระเบนไหมนี่ <laughs> แต่ชอบสีม่วง ชอบสีม่วง นี่สีม่วง ของผู้หญิงไหมอะ ผู้ชายหรือผู้หญิง ผู้ชายก็มีเนาะ สีม่วงเนาะ ผมชอบนะ มันดูสวยดี รองเท้าอ่ะ เดี๋ยวผมค่อยไปหาซื้อเอาก็ได้นะ โอเค ประมาณนี้ ใครที่มีของอยากจะแนะนำผมก็บอกมาได้เลยนะครับ มาพิมพ์บอกได้ตามที่บอกเลยนะ Discord หรือว่าใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ พิมพ์ลิงก์เอาไว้เนาะ ส่งลิงก์มาให้ผม แล้วก็ใครอยากให้ผมลองซื้ออันไหนนะฮะ อันไหนสวยๆ เป็นกองยงกองยาวอะไรก็บอกผมได้ครับ ผมอยากได้กองยาวที่สวยกันเมื่อกี้ เผื่อมี แต่เมื่อกี้ก็สวยแล้วนะ ชอบแล้วนะเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราลองหากองยาวไหม ผมยังไม่ลองหาเลย อันนี้คลิปนี้คือแบบยาวมาก อัพลง YouTube ยาวมาก 26 นาทีอะคุณ กลองยาวเว้ย อันนี้มันแมปหรือว่าเอาแคนตาล็อก โอเค คือแบบเน็ตไม่ค่อยดีทุกท่านก็ต้องรอไปก่อน เว้ย นานมากเลย กองยาว ผมว่ากองยาวมีแค่ร้านนั้นที่ทำว่ะ เนี่ย มีแค่ร้านนี้นะ นี่คือกองยาวนะ เดินขบวนกลองนะ กลองโก กลองโก อุ้ย กองสีฟ้า เอ้ย นี่เราทำไหมนั่นไหม <laughs> วงโยธวาทิตไหม ทำปะ อุปกรณ์เด้อ อุปกรณ์ครบ โรบอกเดี๋ยวนี้พัฒนาไปเยอะนะ แต่ไม่มีกองยาว อ๋อ ดนตรีไทย มีไหมผมว่ามันต้องมีแหละนอกจากกองยาวอะ พระสงฆ์โทษชน เดิมมันเดิมไม่ค่อยไม่มีดนตรีไทยไม่มีได้ไง ผมอยากได้นะดนตรีไทยอะ ตะโพนอย่างเงี้ย ระนาดนะระนาด ถ้าไม่มีผมก็จะจบคลิปนะ อ๋อเดี๋ยวซื้อให้ดูด้วยเดี๋ยวหาว่าผมซื้อไม่จริงไง ผมมาของแท้ครับผมของแท้ ซื้อหมดครับซื้อเลย นี่ซื้อแล้วนะอันแรกซื้อแล้วนะฮะ เดี๋ยวรอมันโหลดก่อนไหม เอาไปอัน2เลยนะอัน2ก็ซื้อตอนนี้เลย นะครับอัน3ก็ซื้อดิครับ มันบั๊กนะ มันไม่ได้เชื่อมต่อดีขนาดนั้นนะครับอัน4ก็ซื้อไปดิครับ พวกนี้มันราคาถูกอยู่แล้วนะพวกเสื้อผ้าพวกเนี้ยนะครับไม่ต้องห่วงนะมันถูกมาก เดี๋ยวผมจะเอาไว้ถ่ายทำคลิปหรือว่าเล่นเกมกับเพื่อนนี่แหละ ใครมีอะไรอยากจะแนะนำบอกได้ อ๋ออันนี้มันคือจะบอกว่าเราเป็นเจ้าของไอเทมแล้วโอเคปิดให้หมด ปิดให้หมดปิดไป โอเคจบคลิปละ28 นาที นะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะถ้าไม่ได้ยินเสียงขออภัยด้วย <laughs> นะครับอ่ะก็ สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมนะผมแจกสูตรโรบัคถ้าคลิปนี้ คนยอดวิวถึง 1,000 วิวและก็ คนกด ไลค์ถึง 20 ไลค์และเจอกันครับ